ชลบุรีเขาบอกว่าตอนนี้ ออกจากโรงงานทีขวัญผวามากเลยนะคะไปเจอกับหนุ่มเมายาเมาไม่พอค่ะจะเข้ามาขืนใจแต่ว่ายังเคราะห์ดีนะคะที่ตัดสินใจสู้สุดชีวิตเอาตัวรอดออกมามาร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นในพื้นที่ของสภ.บางละมุงชลบุรีค่ะตำรวจเขาได้รับแจ้งนะคะว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายเป็นบ้านเช่าภายในซอยวัดธรรมสามัคคีตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงซึ่งก็พบนางสาวเอนามสมมุตินะคะอายุ สี่สิบสอง ปีพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งนะคะหรือว่าสาวฉันทนานี่เองนะคะอยู่ในอาการค่อนข้างที่จะตกใจขวัญผวาค่ะเพราะว่าเธอเนี่ยมีร่องรอยถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าเธอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปสอบถามกับภรรยาของบ้านผู้ก่อเหตุว่าเก็บเสื้อผ้าชุดชั้นในไปบ้างหรือเปล่า ซึ่งก็ได้รับคำตอบปฏิเสธกลับมาตนเองก็กลับมาที่ห้องระหว่างที่อาบน้ำอยู่นั้นค่ะก็ได้ยินเสียงเคาะประตูก็เลยเดินออกมาดูพบว่าเป็นสามีของเพื่อนบ้านที่ไปสอบถามเรื่องของเสื้อผ้าชุด ชุดชั้นในแล้วก็ชุดเสื้อผ้าที่ส่งคืนกลับมานะคะตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาออกอุบายยืมสิ่งของภายในห้องของเธอแล้วก็เอื้อมมือไปล็อกประตูเขาเดินเข้ามาในห้องแล้วก็เดินแล้วก็เอื้อมมือไปล็อกประตูปิดไฟแล้วก็กระโจนเข้ามาล็อกคอตนเองก็ไม่รู้ว่าคนร้ายเนี่ยหวังจะข่มขืนหรือว่าหวังทรัพย์สินแต่ว่าด้วยด้วยเวลานั้นตัวเองก็พยายามที่จะขัดขืนสุดชีวิตแล้วก็ดิ้นหลุดออกมาได้ไปร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านมีเพียงผ้าขนหนูที่คลุมตัวออกมาเท่านั้นเพราะเธอกำลังอาบน้ำอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ
ตัวเองก็พยายามร้องขอให้ภรรยาของผู้ก่อเหตุเข้ามาช่วยแต่กลับไม่ยอมช่วยแล้วก็พยายามที่จะพากันหลบหนีแต่ว่าโชคดีนะคะมีคนออกมาช่วยเอาไว้ได้ทันส่วนผู้ก่อเหตุหลบหนีไปค่ะตอนนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็อาจจะต้องมีการตามจับมาให้ได้โดยเร็วเพราะว่ายังคงหนีอยู่
อืม ค่ะ อืม
เบื้องต้นเนี่ยภรรยาของผู้ก่อเหตุเขาให้การรับสารภาพแล้วนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยทั้งคู่นะคะคุณผู้ชมเสพยาเสพติดฝ่ายชายเนี่ยบังคับให้ตัวภรรยาเนี่ยเสพด้วยแล้วก็พากันหลบหนีก่อนที่จะปล่อยให้ตัวเองเนี่ยตอนที่หลบหนีเนี่ยกลับมาที่ห้องเอ๊ยยังไงนะคะตอนเสพเสพด้วยกันตอนทำร้ายทำร้ายคนเดียวตอนพากันไปเนี่ยพากันไปทั้งคู่ระหว่างทางทิ้งให้ภรรยาลงกลับมาที่ห้องตำรวจละค่ะไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะกำลังติดตามตัวตัวสามีคนนี้ตัวตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยมาดำเนินคดีทาง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม